สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมากินเฟรนช์ฟรายแล้วก็โกโก้แล้วก็พิซซ่าค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้องฮารุจากน้องซาบาย
คนไหนชื่อน้องฮารุคะ
ค่ะ
คนไหนน้องสมายคะ กันนี้ค่ะ อร่อยไหมคะ
แต่วันนี้นะคะหนูก็จะมากินโกโก้เย็นกินเฟรนช์ฟรายกินพิซซ่าแล้วก็กินเฟรนช์ฟรายเหมือนกัน
เหรอคะ
ใครซื้อให้
ใครซื้อมาให้คะ
แบบ ไม่ใช่ซื้อค่ะสั่งค่ะ
อ๋อสั่งอะไรมาคะ สั่งไลน์แมนใช่ไหมคะ
สั่งเฟรนช์ฟรายแล้วก็โกโก้แล้วก็พิซซ่าแล้วก็
สั่งไลน์แมนให้มาส่งที่บ้าน
เพราะว่าหนูทำอะไรคะหนูอ่านหนังสือตั้งใจเรียน
ทำแบบฝึกหัดบวกเล
แล้วก็
ข เขียนหนังสือ
บอกเลข
เขียนภาษาอังกฤษ
แล้วก็อันไหนเยอะกว่าไหนน้อยกว่าเท่ากับ
เขาเรียกว่า ใส่จำนวนมากกว่าน้อยกว่า
พี่ชอบค่ะ พี่ชอบ
ไหนผิดเฟรนช์ฟรายอร่อยไหมคะ ลองชิมดูสิคะ
ไม่ได้ลองชิมเลยค่ะไม่ลองชิม
โอเค มีซอสด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะมีซอสน้ำจิ้มหนึ่งนะคะซอสอะไรอ่ะ
ซอสมะเขือเทศอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมากเลยเหรอคะ
อร่อย
ไหนลองมาลองชิม
เยี่ยม
แล้วมาลองชิม เฟรนช์ฟรายดูสิคะ
กว่า
กรอบอร่อยเหรอคะ หวานไหมคะ
หวานค่ะ
มันฝรั่งทอด เขาเรียกว่าเฟรนช์ฟราย
แล้วก็มีซอสมะเขือเทศน้ำมันเคย
แล้วโกโก้อร่อยไหมคะโกโก้
มีซอสมะเขือเทศ นี่ค่ะซอสมะเขือเทศ
โอเค สีสวย
แช่ ว่ากัน
แซ่บแซ่บ
นี่แต่จะมาวางกับโกโก้แล้วก็เทแป้ง ก็จะมาโชว์ข้างหน้าเลยค่ะแล้วก็เวลาจิ้มนะคะโอ้โห
เมื่อเช้าหนูก็กินไส้กรอกไปแล้ว ไส้กรอกชีส อร่อยมาก แล้วก็มีอะไรคะ กินสตรอเบอรี่ไปด้วย
แล้วก็
แอปเปิลด้วย
ดูการ์ตูน
ดูการ์ตูนไปด้วย ทำกิจกรรมเยอะแล้ววันนี้กิจกรรมเยอะ
สบายเลยแบบนี้ค่ะ แบบนี้สบายเลยค่ะแบบนี้ ไม่หาเต็มจัดเต็ม และที่มันกินมากกินมากเลยค่ะ
น่ากินมากเลยอะค่ะ
ได้ค่ะได้เลย
แล้วพิซซ่าเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
พิซซ่าลองชิมดูสิคะ
พิซซ่าเราไม่ลองชิมค่ะ มา
มีเป็นเขาแบ่งเป็นชิ้นหรือยังคะ ลองดึงซิได้ไหม
ยังค่ะ
ดับเบิลชีสต้องตัดมาแล้วล่ะ
ตัดเป็นชิ้นได้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ว่ามัน
ใช้สองมือเลยค่ะ ดึงเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ สองมือช่วยกันดึง
หนูไม่อยากจะจับบอลลอน
ต้องกินลูกสับปะรดช่วยย่อยลูก
สับปะรดช่วยย่อยนะคะทำให้หนู ถ่ายง่าย ดึงเลยใช้สองมือเลยค่ะ
คัน
ไหนลองชิมดูสิคะ ว่าอร่อยไหมมีกุ้งด้วยเหรอคะหรือมีอะไร
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เลยค่ะต้องหั่นอีกทีหนึ่ง
ดึงเลยค่ะดึงเลย ออกแรงหน่อยนึงนั่นไงเห็นไหมล่ะ
สนุกว่าอุ้ยไม่มีสับปะรด
ชิมดูดิมีหน้ามันมีหน้ากุ้งเหรอคะ
เดินหน่อย
เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยไหมเอ่ย
ว่าชอบกินกุ้งมากๆแม่หนูว่าพิซซ่าวางไว้ตรงนี้
นะคะ
มีปูอัดด้วยมีปูอัด
นี่
ปวดกับกุ้งแล้วเป็นไงบ้างคะอร่อยไหมลองจิ้มซอส
อร่อยมากนะคะ
จิ้มซอสจ้า
ทำไมชอบกินกุ้งมากๆเลย
นะคะ
นี่ค่ะกุ้งเหนียว
กินทีละ10 20ตัวเลยกินกันเก่งมากเลยอุ้ยกุ้งหล่นไปในซอสพอดีเลย
โอ้ย
ว้าวย่อยง่ายมากๆกินเลยสับปะรด แอบกินกุ้งไม่รู้เหรอ ฮะอ้ำทั้งคำเลยอู้ อุ้ยอุ้ยอร่อยไหมคะ
ทำไมกุ้งทำไมก็มีทำไมไม่กินวิน่าปูอัด
มีปูอัดด้วยเหรอคะ ว้าวขอดูพิซซ่าหน่อยสิ ว้าว
อ่า
นี่มีซอสด้วยค่ะ
ทะเล double cheese
ซอสเลอะมือแล้วเหรอคะ ดูหน้าตาเฟรนช์ฟรายสิ
เพื่อ
เฟรนช์ฟรายชิ้นเล็กๆ แต่อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ กรอบด้วยค่ะ นี่
กรอบมากเลยเหรอคะ
จิ้มแต่ไม่ ก็กิน
อ้าวไม่ได้กินเป็นเหรอ
โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปทานเฟรนช์ฟรายแล้วก็ อะไรคะ
น้องว่างามค่ะ
พิซซ่าก่อนนะคะ
บ๊ายบายแล้วก็โกโก้เย็นบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ โอเคบ๊ายบายค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า